สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bank for Hand Channel วันนี้ทางธนาคารลายมือไทยชโย จะพาทุกท่านไปรู้จักกับเส้นชีวิตกันนะคะ ว่าด้วยความหมายของเส้นชีวิต หนึ่ง เส้นชีวิตหมายถึงชีวิต ชีวิตหมายถึงร่างกายที่ยังเป็นอยู่ ยังหายใจได้ รับประทานได้ พูดได้ กินได้ นอนได้ ตื่นได้ และมีความรู้สึกเหมือนดังสิ่งมีชีวิตโดยทั่วๆไป สอง เส้นชีวิตหมายถึงตัวตน ตัวตนหมายถึงร่างกายที่มีความรู้สึกในสิ่งต่างๆได้ เช่น จะกระทบความร้อน ความหนาว ความเย็น ความอ่อนโยนนิ่มนวล ความแข็งกระด้าง ดุร้าย หรือกระทบอะไรก็มีความรู้สึกเรียกว่าตัวตน สาม เส้นชีวิตหมายถึงความเป็นอยู่ ความเป็นอยู่หมายถึงความเป็นอยู่ในปัจจุบัน ความเป็นอยู่ไม่ได้หมายถึงว่าหายใจได้ ความเป็นอยู่ย่อมหมายไปถึงอยู่ดี หรือไม่ดี อยู่สบายหรือไม่สบาย อยู่อย่างมีหวังหรือหมดหวัง อยู่อย่างคนที่มีความรู้สึกทั้งดีและชั่ว หรืออยู่อย่างคนที่มีความคิดเลื่อนลอยอยู่เสมอ สี่ เส้นชีวิตหมายถึงความเป็นไป ความเป็นไปหมายถึงสิ่งที่จะมากระทบกับร่างกายนั้นๆในอนาคต ว่าจะเป็นอย่างไร รวมแล้วก็คือร่างกาย จะเป็นไปทางที่ดีและทางที่ชั่ว จะลำบากมาก จะเหนื่อยน้อย หรือจะเหนื่อยมาก หรือมีสิ่งใดที่จะมากระทบกระเทือนใจบ้าง หรือร่างกายจะไม่ค่อยดี มีเรื่องเจ็บป่วยเดือดร้อนอะไรหรือไม่ ห้า เส้นชีวิตหมายถึงลำตัวตั้งแต่คอลงไป คือหัวไหล่ ทรวงอก ลำตัวทั้งหมด หมายถึงอวัยวะภายใน นับตั้งแต่กระเพาะอาหาร หรือลำไส้ ลำไส้น้อย ลำไส้ใหญ่ ปอด ตับ ไต ม้าม และดี ต่อไปนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องรูปร่างของเส้นชีวิต และความหมายของเส้นชีวิตกันนะคะ ความลับหมายเลขหนึ่ง เส้นชีวิต คุณแน่ใจหรือว่าคุณกุมชะตาชีวิตของคุณได้ คำตอบคือได้ แต่ไม่ทั้งหมด คุณจะคุมด้วยวิธีใด คิดบวก ทำบุญ อื่นๆ ปัญหาคือ คุณต้องรู้โจทย์ก่อน คุณจึงจะตอบได้ หรือแก้ไขได้ และโจทย์ของคุณเป็นอย่างไร คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยมีอุปสรรค เส้นนี้อาจเป็นของคุณ เส้นชีวิต Ep.1 คำย่อว่า ชีวิตเรียบร้อย ลักษณะของเส้นชีวิตเรียบร้อย ตั้งแต่โคนถึงปลายไม่มีเส้นอื่นมาตัดมาก และตอนโคนถึงตอนปลาย น้ำหนักของเส้นเท่ากัน ความหมายของเส้นชีวิตเรียบร้อย เจ้าของมือจะมีชีวิตราบรื่น สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวมไปถึงจิตใจแจ่มใสอยู่เสมอ ไม่ค่อยมีการเจ็บป่วย และการเงินดีด้วย